สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรีวิวนะคะ เกี่ยวกับสินค้า แต่พี่หมอจะบอกว่าสินค้าแต่ละชิ้นนะคะ และทุกๆชิ้นที่พี่หมอเอาออกมารีวิวเนี่ย พี่หมอไม่ได้ขายนะจ๊ะ แต่ว่าพี่หมอเนี่ยแค่เอามาทำรีวิวเพื่อที่ให้รู้ว่าเออเนี่ย มันใช้ได้ผลจริงไหม ดีจริงไหม ในฐานะของผู้บริโภคคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการตลาดใดๆของแต่ละบริษัททั้งสิ้นเนาะ โอเค ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หมอก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ เมื่อวานเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้เนี่ยมันถึงมือพี่หมอตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็คือตัว Ellsee Cocoa นั่นเองหรือ Ellsee Cocoa นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย น้องที่อ่าเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็น เอฟ ซี ดูดวงกับพี่หมอ เขาก็ดูดวงเสร็จปุ๊บเขาก็เอ้ยพี่หมอขอที่อยู่หน่อยค่ะ เดี๋ยวหนูจะจัดการส่งให้นะคะ พี่หมอลองเอาไปชิมดูเนาะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เอ๊ะมันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้ แต่คราวนี้เมื่อวานนะคะ ปรากฏว่าพอลองกินเข้าไปดูแล้วอะ ความที่เราอยากรู้ไงว่ามันจะคุมหิวได้จริงหรือไม่ ปรากฏว่ารู้ไหมอะไรเกิดขึ้นอยู่ได้ทั้งวันเธอ ฉันไม่หิว และที่สำคัญเนี่ยโดยปกติแล้วอะ คำว่าไม่หิวต้องมาคู่กับคำว่าไม่เพลียด้วย เพราะถ้าไม่หิวเนี่ยคือการที่ไม่มีสารอาหารเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย แต่ตัวนี้ไม่จ้า อีดอกมหัศจรรย์ฮันนี่มาก โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ Ellsee Cocoa นะจ๊ะ Ellsee Cocoa ในเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสิบซอง แกะมามันจะเป็นแบบนี้ แกะมาเป็นแบบนี้นะคะ คืออันไหนถ้าไม่ดีจริงอ่ะ กูก็จะบอกว่าไม่ดีจริงๆนะ เพราะว่าอะไรนี่หนังหน้ากูนะคะ คนในโซเชียลเนี่ยค่อนข้างรู้จักกูเยอะมากในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ากูเอาอะไรที่แบบว่ามันสตรอเบอรี่สตรอเบอร์แหลออกมาเนี่ยกูโดนจวกยับแน่ค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบซอง นี่เป็นแบบนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานน่ะจากความที่ว่าเราลองชิมดูนะ คือแบบเราคิดว่ามันโอเคนะ หนึ่งในเรื่องของการคุมหิวมันโอเคมันดีมากๆอ่ะ แล้วก็แบบ เนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลย พี่หมอก็จะตัดแบบนี้ วิธีการใช้คือละลายกับน้ำร้อนนะคะ ละลายกับน้ำร้อน น้ำร้อนเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี่ขออนุญาตวางกับโต๊ะแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ถนัด มันจะต้องเขย่าซองนิดนึง ลักษณะเนื้อของโกโก้ที่อยู่ข้างในซองเนี่ย คือเขาทำแพ็คแบบว่าเป็นฟอยล์มาอย่างดี ไม่มีการจับก้อนนะคะ ไม่ต้องกลัว ใช้น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เดี๋ยวพี่หมอจะกดน้ำร้อนนะคะ อันนี้คือน้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไป คือถ้าแค่เทน้ำร้อนนะเธอ ฉันอยากจะบอกว่าคนที่ชอบกินโกโก้สายโกโก้นะคะ จะรู้ดีเลยว่าอันเนี้ย คือกลิ่นมันออกมาเลยว่าเป็นรสชาติแบบโกโก้ที่นำเข้าอ่ะ เป็นโกโก้ตัวแพงตัวเป็นโกโก้ที่แบบพรีเมียมพรีเมียมจริงๆ เพราะว่ามันหอม มันหอมมาก โกลักษณะของโกโก้ที่ดีเนี่ย แค่ดมเฉยๆอ่ะ คือหอม หอมมาก ถึงแม้จะไม่ละลายกับน้ำร้อน ยิ่งละลายกับน้ำร้อนนี่คือหอมมากเลย ที่สำคัญเธออีดอก มันไม่จับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ ไม่จับตัวเป็นก้อน คือละลายง่ายอ่ะ คนง่ายอ่ะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบโอเคนะ ถ้าเทียบเปรียบเปรียบเทียบกับโกโก้ตัวอื่นแล้วในท้องตลาดอ่ะ คือเทลงไปปุ๊บเนี่ยเป็นก้อนเลย เราต้องใช้แบบการตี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 ให้มันให้มันไม่เป็นก้อน แต่อันนี้เห็นไหม ละลายแล้วไวมาก ที่สำคัญอ่ะ หอมเวอร์ขอบอก แล้วรสชาตินะ บางคนถามว่า เฮ้ย เธอพี่หมอ มันเป็นโกโก้แบบว่าควบคุมความอ้วนอ่ะเป็นอ่าควบคุมอาหารทำให้เราไม่หิวอ่ะ มันจะจืดไหม แล้วมันจะมีน้ำตาลไหมจะหวานไหม เดี๋ยวจะแดกให้ดูค่ะ ไม่ใช่ชิมนะคะ เดี๋ยวจะแดกให้ดูค่ะ รอนะอีดอกแป๊บนึงนะ รสชาติอะบอกเลยว่าพอดีมาก หวานน้อย น้อยมากๆ คือมันไม่ใช่ว่าจะจืดชืดขมปี๊ดเลยมันก็ไม่ใช่นะ คือ จะว่ายังไงมันแทบจะไม่หวานเลยอะแต่มันไม่ได้จัดในโหมดที่ว่าแย่อะคือรสชาติดีอะบอกเลยว่ารสชาติดี แล้วที่สำคัญอะคือมันคุมหิวได้ดีมาก คือเมื่อวานนี้กูลองแดกไปซองนึงกูติดใจมากเลยอีดอก ตอนแรกกูกะว่าเฮ้ยน้องเขาส่งมาให้แดกฟรีไม่เป็นไรโอเค สนองไปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบกูรักมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม กล่องหนึ่งเนี่ย ราคาไม่เท่าไหร่เอง ถ้าเราเทียบกับการอ่ะสมมุติเรากินกินข้าวเช้า มื้อละสี่สิบห้าบาทต่อวัน มื้อละสี่สิบห้าบาทต่อวัน พวกมึงคำนวณออกมาอ่ะเอาแค่สี่สิบบาท เจ็ดสี่เท่าไหร่วะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สองตกอาทิตย์ละสี่ร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งสัปดาห์สี่ร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งสัปดาห์สำหรับค่าข้าว แต่ไอตัวนี้มันไม่ถึง แต่กูก็ยังไม่ได้ถามน้องเขานะว่าราคาเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าไม่ถึง แล้วมีสิบซอง กินได้สิบวัน เธอประหยัดกว่าข้าวอีก จริง ๆ แล้วที่สำคัญน่ะมันไม่ใช่แค่ประหยัดเรื่องข้าว มันคุมหิว และการคุมหิวแล้วมันมันมันปรับน้ำตาลน่ะทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าเราผอมลงเราเพรียวลง เข้าใจไหม อันนี้คือแบบดูเลยนะคะว่าหนังหน้ากูในสี่สิบกว่าแล้วเลขสี่แล้วนะจ๊ะขอบอก แล้วจะให้ดู จากความที่เราเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วอ่ะ คือเราเป็นคนที่ เคยอ้วนมาก่อนเจ็ดสิบกว่าโลนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ย คือแบบตัวเหลือแค่เนี้ย เออ แต่คือแบบเราก็รู้สึกว่ามันดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่กินอะไรที่มันคุมหิว แน่นอนว่าความหิวของคนเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่มีอาหารไม่มีสารอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยง ความเพลียเกิดขึ้น แต่เมื่อวานนี้กูเต้นออกกำลังกายได้ค่ะอีดอก เราเต้นได้เยอะด้วย มันเป็น energy แล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันมหัศจรรย์อะปกติถ้าเราอดข้าวสักมื้อสองมื้อสิแบบเพลียมาก ออกกำลังกายก็จะไม่ไหวอะไรก็จะไม่ work จริง ๆ นะ อืม คือฟินนะมึงอันนี้ดอกหอมมาก หอมและอร่อยจริง ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ Ellsee Cocoa พี่หมอฝากเพียงแค่นี้นะ ใครสนใจถามแชทติดต่อได้ แต่ว่าอย่าถามซื้อกับกู กูไม่ใช่คนขาย โอเคนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ